จับหลัง
เดี๋ยวเรามาดูห่อหมก ห่อหมกกันหลานก็หลาน <laughs> กลัวอ่ะไป ดูหน้าตาห่อหมกคุณยายค่ะ
งก
นี่ นี่แหละงบกับหมกเหมือนกัน
หมกย่าง อย่าเพิ่งถ่ายนะจะปากต่างแล้วว่าจะถ่าย
<laughs> เพิ่งถ่ายนะถ่ายแล้ว
ทำแจกนะไม่ได้ทำขายของ ไม่มีขายนะที่เนี่ยมีแต่กินฟรี
นั่ง
มาให้พี่นะ มาให้พี่
เอามาให้พี่เอามาให้พี่
ใครเอาใบไม้มาให้
พี่ก็หยิบไปนั่นดินะหยิบไม้ให้ไหมคุณ ไปหยิบไม้ให้ไหมคุณ เอาหยิบไม้ให้ไหมคุณดิ ไม้
จะช่วยด้วย
โอ้ช่วยห่อไม่ได้หรอกค่ะเนี้ย มันไม่ใช่ข้าวต้ม
จะช่วย
ช่วยหยิบไม้ไงช่วยหยิบไม้
ไม่ใช่
ไม่
หนูจะไปตรงนู้น
ไปตรงนู้นทำไรอ่ะ ระวังทาน
ไปลุ
ขา
งไป ปาลุง
เฮ้ยอย่า
ปาลุงขา
ขา
ไป บ้านหนูหนูจะไปหยิบรองเท้า ไป
ไปไม่ได้หรอก ก็นั่งอยู่กับที่ ให้นั่งอยู่กับที่
หนูจะไป
ไม่ต้องไป แต่เดินเดินนะแค่ห่างๆแค่เตาแค่นั้นแหละ เดินห่างๆเตา
แม่คุณ แม่คุณ ไปที่บ้านหนูได้ไหม
หนูจะเอาอะไรอะลูก
หนูจะไปเอาโทรศัพท์
อ้าว
หนูจะ
ไม่ได
ไปเอารองเท้า
้
อืม
เอางั้นนู่นนะพี่อายหยิบให้ไม่คุณละหนูไม่ขึ้นไปอ่ะ
แม่คุณ
ต้องใส่แล้วลูก
ไม่มีใครหยิบให้ซะแล้วไม่คุณเอ้ย
เอ็มมาหยิบงบให้ปลาลุงยางแล้วลูกเร็ว หยิบมาได้ มาหยิบห่อหมกให้ปลาลุงยางแล้วลูกเร็ว
เอ๊ะใครจะหยิบให้น้อ เอ๊ะใครจะหยิบห่อหมกมาให้ย่างหน่อยวะเนี่ยหาใครไม่เจอเลยว่ะ อยู่ไหนเนาะ ไม่มา ไม่มา
อ๋อตัวนั้น
กำลังซีงอน งอนงอน
แต่เขาตีเรือไปถึง
เออสู้เลย ย่างแล้วค่ะ กำลังดี
นี่กันแล้วค่ะ
เห็นไหมเมื่อกี้หาคนมาช่วยจับอยู่ไม่มา
หมาก็หาไม่เจอ ต้นป่า
จะมาไหมเนี่ย
ไปไหนนะ หาจริงไม่เจอ
เออหาติมไม่เจอ ติมไปไหนวะเมื่อกี้ เรียกก็ไม่เจอ
ให้อภัยแล้ว
อ๋อให้อภัยแล้วเหรอขอบคุณนะคะ
ไปหยิบห่อหมกให้ปลาลุงย่าง
เออ มาหยิบห่อหมกให้ป้าลุงย่าง
อยากตั้งด้วยอ่ะ
ย่างเดี๋ยวไปเอา
หนูอยากย่างด้วยแต่หนูก็ต้องห่างๆเตาหน่อยนะคะ
ดี
นู่นนู่น
เด็กๆคะ
นู่น เออ นู่นไง
ปลาลุงเขาจะขาย
นี่ ห่อหมกห่อหมก
หนีบอยู่ไหน
ที่หนีบอยู่นี่ป้าลุงจะหนีบ
จะหนีบด้วยอ่ะ
จะหนีบด้วยหนูต้องไปเอาอเล็กมานู่นนู่นน่ะ เห็นไหม
กินเป็น
มันเป็นอ่ะมันเป็น กำลังจะย่าง นะ กินเผ็ดเก่งกินเป็น โอ้ยแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
นะ โอ้ อืบ
เอามาแล้ว
ทำมาแล้ว
เราปากปลาลูกอีกแล้ว
อย่าพึ่ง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 ก่อนนะเนี่ยมันยังไม่สุกไงเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนแล้วหนูค่อยคีบนะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะคะ ถ้าสุกแล้วไอติมค่อยคีบนะ อุ้ย
หนูยกให้ไปลุงเลย
นู่นนะ ลุงตกไปแล้วนี่ตกไปแล้ว
ยกให้ไปลุง น้องยก
มา เอามานี่ เฮ้ยพอดีคีบไม่ได้อ๋อจับนี่มา มาทางนี้ดิหนูมาทางนี้ไอติมมาทางนี้ นี่ทางนี้หนูอยู่ตรงนี้ ไอติมคีบวางคีบวางนี่ คีบวางมาตรงนี้
มาหานั่งดิ
นี่วาง วาง
ให้หานั่ง
เอาวางนี่
อันนี้ครั้งที่สองแล้วเว้ย
มา เอาตกแล้วเอา
ตัวร้อน
นี่
อันนี้ทำได้ไหมทำได้
ไอติมทำได้ไอติมทำอ่ะ
หนูเป็นพี่
เดี๋ยวเป็นพี่
เอานะ
วาง เอาพอโอ้พอไป โดนกล้องปะลุงแล้ว
ทำไม่ได้โดน
โดน ไปยืนตรงนู้นก็เห็นนี่ยืนตรงนู้นเห็น เอ้ยเดี๋ยวก็ร้อนปาก
ไม่ใช่มันอันเนี้ยหนูจับดูมันไม่
นะ เอามันไม่ร้อนอ๋อ
ร้อนเลยอ่ะ
เอานี่ไปด้วยเดี๋ยวไปให้แม่คุณใส่
อันนี้
อุ้ยร้อนค่ะร้อน
อันนี้จะใกล้สุกแล้วอ่ะ
ยางค่ะ
ป้าลุงอันนี้จะใกล้สุกแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ อ๋อนั่นใกล้สุกแล้ว อันนี้ล็อกเนี่ยอันนี้มันจะไหม้แล้วเนี่ย
อยู่นี่นะแม่ไปเก็บผ้าห่มก่อน
อย่าคีบอย่าคีบ
แม่ไปเก็บผ้าห่มก่อน
โอเค โอ้ย
ห้อง
ไม่ต้องการนะ
ผ้าห่ม เก็บผ้าห่มมาใส่ห้อง
นี่ เรามาดูกัน เห็นไหมจะสุกแล้ว มันจะสุกแล้วค่ะ
มันจะถูกแล้ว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 
จะสุกแล้วเร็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 ว
อันนี้มันจะค่อยสุกไอติมอันนี้มันจะไหม้
นะ
เอ้า
ก็เหมือนจะไหม้เดี๋ยวก่อนสิ อีกหน่อย
อุ้ยร้อน
<laughs> ทำไก่ ทำไก่
ทำจมูกทำท่าทาง
เด็กๆคะ
อะไรคะ
เอาอันนี้มา
เปิดค่ะ
เปิดข้าวลงมา
ลงมาเลยค่ะ ขายค่ะ
ป้าดุ้ง
ห่อ 12 บาทข้างนอกห่อ 15 บาท
ทำไมลูกค้าต้องเดินมาด้วย
ค่ะ ก็ลูกค้าจะมากินข้าวไงคะ เออโอเค 7 คนไง ข้าวพอป่ะคุณยาย
จะขอคีบด้วย
อุ้ย ไอติมติมอย่ามาใกล้นะคะ
จะขอคีบด้วยป้าลุง
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ย่างอะไรอะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะหนู
ย่างอะไรคะ
กับไฟไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ว่าไฟขาขา
อันนี้ย่างอะไรคะเนี่ย
ย่างเขาเรียกอะไรเรียกงบค่ะค่ะ
งบ อ๋อแบบห่อหมกย่าง
ค่ะแบบห่อหมกย่าง
เดี๋ยวพี่ทำก่อนนะ อันนี้มันร้อนมากเลยนะ
เอออันนี้มันร้อนมากเลยนะคะโอ้ย
ที่มันก็
ติมไอติมระวังดีๆระวังโดนไฟนะหนูโดนไฟนะร้อนนะ มันไม่ได้มันมีไฟแล้วนะคะ
อะไร
มามามา